นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ มาพบกับรายการเรื่องเล่าชาวคณิตศาสตร์ กับผม อาจารย์วิศวะรายงานตัวครับ เอาละครับมาดูครับนักเรียนชั้นม หนึ่ง ทุกคนครับก สามจุดห้า นะครับ การแบ่งครึ่งมุมนะครับวันนี้เรามาเรียนการแบ่งครึ่งมุมนะครับ สิ่งที่นักเรียนเตรียมก็คือต้องมีวงเวียนนะครับวงเวียนไม้โปรเจคเตอร์นะครับไม้วัดมุมนั่นเอง แล้วก็ไม้บรรทัดนะครับภาษาคณิตศาสตร์เขาเรียกว่าสันตรงนะครับ มาดูครับเขาทำยังไงนะครับ การแบ่งครึ่งมุมนะครับ นี่ครับ การแบ่งครึ่งมุมนะครับตัวอย่างนะครับตัวอย่างจงแบ่งครึ่งมุมต่อไปนี้นะครับเนี่ย มุม K F C นะครับ เค เอฟ ซี อ่า เค เอฟ ซี นะครับเนี่ย มุมมันเขาบอกว่านำวงเวียนมากลางแล้ววาด อ่า วาดวงกลมที่จุดศูนย์กลางนะครับ ตามนี้เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายก่อนแล้วค่อยสร้างให้ให้ดูเนาะ อธิบายเนี่ยเอาวงเวียนมา กลางไว้อย่างนี้นะครับเนี่ย เนี่ย เอามาวางไว้อย่างนี้เนาะนี่ หมุนไปก่อนเนี่ยหมุนแบบนี้นะครับ แล้วก็ ทำการ ขั้นที่สองเนี่ยเขาบอกว่าทำการแบ่งครึ่ง ขีด ขีดมาให้มันเกินครึ่งหนึ่งนะครับเนี่ยขีดมาแล้วก็ได้ตัวนี้อ่ะ ไม่ต้องฟังพูดมากเดี๋ยวทำเลยก็แล้วกันนะครับ คุณครูจะแบ่งครึ่งมุมให้ดูนะครับอ่าขั้นแรกหยิบนักเรียนไปหยิบวงเวียนก่อนนะครับเนี่ย อ่า อ่ามาแล้วครับวงเวียนเนี่ย มามาสองอันเลย เอาอันเดียวพอนะครับวงเวียน แล้วก็ไม้บรรทัดนะครับไม้บรรทัด ภาษาเขาเรียกว่าสันตรงเนาะประมาณนี้นะครับประมาณนี้สองอย่างได้แล้วนะครับขั้นที่หนึ่งนะครับให้นักเรียน นะครับให้นักเรียน จิ้มจุดวงเวียนนะครับเนี่ยจุดแขนข้อมุมนะครับเนี่ย เอาให้รัศมีพอปานกลางนะครับปานกลางนะ อ่าปานกลางนะครับ อ่าใช้ดินสอหมุนไปอย่างนี้นะครับเนี่ย ตัวนี้คือ อ่าขั้นที่หนึ่งเนาะขั้นที่หนึ่ง อ่าขั้นที่หนึ่งนะครับ ต่อมานะครับต่อมา จิ้มวงเวียนนะครับจิ้มวงเวียน อ่าให้กลางรัศมีพอสมควรเนาะ อ่ากลางรัศมีจิ้มมาจุดนี้ก่อน ให้กลางพอสมควรนี่วงเวียนกลางพอสมควรนี่ อ่าอย่าเพิ่งหมุนนะอย่าเพิ่งหมุนได้แต่ว่า ให้มันเลยกลางนี่เห็นไหมตัวนี้ไม่ได้นะ ตัวนี้ก็ได้ว่าแต่มันเลยครึ่งหนึ่งกะเอาด้วยสายตานะครับเลยครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้ว เลยแล้วล็อกวงเวียนนะครับ หมุน ใช้ดินสอนี่หมุนมาครับหมุนมา อ่าหมุนมานะครับ อ่า ยกวงเวียนขึ้นมาจิ้มอีกจุดหนึ่ง จุดหนึ่งนะครับเนี่ย จุดหนึ่ง แล้วก็ ใช้สอหมุนเหมือนเดิมนะครับเนี่ยหมุน หมุนนะครับเนี่ย หมุนเสร็จยกออกไปนะครับยกออกไปเอาไม้บรรทัดขึ้นมานะครับไม้บรรทัดขึ้นมา ให้ไม้บรรทัดไปยังจุดแขนของมุมนะครับ แล้ว หมุนไม้บรรทัดมาประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ นะครับ อ่าแล้วก็ อ่า ลากเส้น อ่ายกออกดูอ่าไม่ตรง <laughs> เอาใหม่นะครับเอาใหม่ <laughs> บางครั้งมันก็ไม่ได้ตรงเสมอนะครับ อ่าเอาไกลๆก็ได้ นี่อ่า ใช้สอลากไปครับลากอ่า อ่าตรงแล้วนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นการแบ่งครึ่งมุมนะครับเนี่ยแบ่งครึ่งได้ละ เอาแบบฝึกหัดให้นักเรียนลองทำดูครับเดี๋ยวคุณครูจะไกด์ไลน์ให้นะครับ อ่าตัวนี้คือแบ่งครึ่งนะครับ อ่า มาดูแบบฝึกหัดนะครับ อ่าเขาบอกว่า อ่าจงแบ่งครึ่งมุมที่กำหนดให้นะครับมาเดี๋ยวครูพาทำเลยนะครับ อ่าหยิบวงเวียนขึ้นมานะครับหยิบวงเวียนขึ้นมาเซตศูนย์ก่อน อ่าจิ้มไปยังจุดแขนข้อมุมนะครับแขนข้อมุมนะครับ กลางพอประมาณ กลางวงเวียนพอประมาณเสร็จแล้ว เอาเอาไปสีอะไรดี สี สีอะไรดีสี สีเขียวดีกว่าเนาะสีเขียวอ่ะ นักเรียนใช้ดินสอทำนะครับอ่า หมุน อ้าวไม่ออก อ่าหมุนไปนะครับเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ หมุนมานะครับหมุนมา อ่าหมุน หมุนเสร็จแล้วยกวงเวียนออกนะครับยกวงเวียนออก เสร็จแล้ว กะนะครับให้นักเรียนกะอ่าเปลี่ยนขอเปลี่ยนสีก่อนเอาเป็นสี สีแดงก็ได้ชมพูก็ได้เนาะอ่าจิ้มลงไปจุด จุดรอยตัดระหว่าง ไอ้ที่เราหมุนนะครับแล้วก็กลางวงเวียน อ่า ลองหมุนดูว่ามัน มันกึ่งกลางไหมให้มันเลยกึ่งกลางเท่านี้ไม่ได้นะนักเรียนครับไม่ได้นะครับ เยอะเกินไปก็ไม่ดีนะครับ เอาให้พอดีประมาณประมาณเลยกลางมานี่จะพอดีนะครับ อ่านักเรียนก็ใช้ ดินสอจิ้มหมุนเลยนะครับหมุนเลยนะครับเนี่ยหมุนมาเลยครับอ่า หมุนมาแล้วก็ยกวงเวียนนะครับเอาปลายเหล็กจิ้ม ลงไปยังรอยตัดนะครับ ใช้ดินสอ หมุนไปอีกนะครับเนี่ยหมุนไปอีกครับเนี่ย โอเคหมุนไปละ เสร็จแล้วหยิบไม้บรรทัดขึ้นมานะครับอ่า หยิบไม้บรรทัดขึ้นมา อ่าเปลี่ยนสีก่อนเอาสีอะไรดี สีน้ำเงินก็ได้เนาะสีน้ำเงินก็ได้อ่า ปั๊บ เอามาไว้ตรงจุดกลาง นะครับ อ่าหมุน อ่า หมุนมาให้มันตรงอ้าว อะไรวะเนี่ย ฮะ อ่านี่ ดินสอลากเส้นเข้าไปครับลากเส้น เนี่ย ตรงกลางแล้วครับเนี่ยก็แสดงว่ามุมตัวนี้มันเท่ากันนะครับเนี่ย มุมมันเท่ากันเนี่ย มุมเท่ากันละเห็นไหม นี่หลักการก็ทำเดียวกันนะครับทุกอันเลย อ่ามาดูข้อสองนะครับข้อสองจะทำพาทำเร็วๆนะครับ ก็เหมือนเดิมเอาสีอะไรดี ที่เขียวก่อนก็ได้นะครับเขียวก่อนเนาะ อ่ากลางพอสมควร อ่าดินสอหมุนปั๊บมาโอเค หมุนเสร็จยกขึ้น อ่า หมุนเสร็จยกขึ้น กลางสีอะไรดีครับนี้ สีชมพูก็ได้นะครับเอากลางพอสมควรนะครับกลางพอสมควร อ่าหมุน หมุนปั๊บอ่ามายกออกมา ล็อกไว้ ล็อกไว้ จิ้มจุดตัด อ่าใช้หมุนมานะครับยกออกเอาไม้บรรทัด ทาบ ย่อลงก่อนไม้บรรทัด นะครับ ทาบลงมานะครับ ก็ ทำไม้บรรทัด มันระหว่างจุดตัดนะครับนี่เอาเป็นสี สีน้ำเงินก็ได้เนาะ อ่าลากมาเนี่ยได้ละ ครึ่งหนึ่ง อ่าอาจจะไม่เป๊ะแต่ก็ใกล้เคียงนะครับเพราะว่าครูใช้คอมมันไม่อาจไม่ตรงกับดินสอ ตัวนี้เหมือนกันนะครับตัวนี้เหมือนกัน อ่า ตัวนี้เหมือนกันนะครับ เอาเป็นสีเขียวก่อนอ่านะครับ หมุนมาก่อนนะครับเนี่ยหมุนมา เสร็จแล้วลากมาเลยครับลากปั๊บลงมา อ่า จิ้ม ปึ๊บ อ่ากลางพอสมควรเอาเป็นสีชมพูอ่ะ กลางพอสมควรเสร็จใช้ สอจิ้มหมุนลงไปครับหมุนลงไปนะครับ ที่มา ดินสอ จิ้มนะครับ อ่าดินสอหมุนมาครับหมุนปั๊บลงมานะครับเนี่ยได้ละ เอาบรรทัดทาบลงไป อ่าจุดนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าหมุนเหมือนเดิม นะครับหมุนเหมือนเดิม อ่าเอากลางๆครับกลางๆ กลางๆนะครับ เอาดินสอ อ่าจิ้มหมุนลงไปนะครับหมุนลงไป เออไม่ใช่ไม่ตรงครับไม่ตรงอ่าตรงแล้วโอเค ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นี่ก็ได้กลางๆแล้ว เอาโอเคที่เหลือนักเรียนทำเองเลยครับทำเองเลยครับ อ่า ข้ออื่นก็เหมือนกันนะครับ ทำถึงข้อห้าเลยครับ อ่ามาดูข้อต่อไปการบวกและการลบมุมนะครับอ่า ลักษณะเป็นยังไงก็คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกัน อ่าเขาบอกว่าการบวกและการลบมุมนะครับตัวอย่าง กำหนดให้มุมสองมุมมีขนาดดังนี้นะครับเนี่ย อ่า ก็อ่า มุม A B C อ่าจงหามุม A B C บวก E D F ตัวนี้ E D F นะครับนี่ทางฝั่งขวามือนะครับ E D F อ่าเราจะลบยังไงดีจะบวกจะลบยังไงดีตัวนี้นักเรียนก็ไม่ยากนะครับ อ่าก็คือการ copy มุมนั่นเองนั่นแหละ อ่าแล้วคุณครูจะทำโชว์นะครับ อ่าขั้นแรกนะครับขั้นแรก ทำฐานก่อนนะครับทำฐานก่อน ให้ไม้บรรทัดขีดตรงกลางก่อนนะครับ อ่า ขั้นแรก ขีดตรงกลางก่อนนะครับ เอาเอาเป็นสีอะไรดีสีน้ำเงินเนาะ สีน้ำเงินนะครับ อ่า ขีด ขีดมาสัก ห้าหน่วยอ่าห้าเซน ห้าหน่วย อ่ายกไป อ่า ยกไปอ่าหกหน่วยดีกว่า มันจะได้ใหญ่ นะครับใหญ่ๆ เนาะ อ่าหกหน่วย อ่า ปั๊บเสร็จแล้วทำยังไง สอง อ่าใช้ อ่าใช้วงเวียนนะครับใช้วงเวียนของเรานะครับ เซตศูนย์ก่อน อ่าให้มันทำนี้ก่อน อ่า ให้มันใช้ อ่าความยาวพอสมควรกลางออกมานะครับกลางออกมา ให้มันยาวยิ่งยาวยิ่งดีแต่ว่ามันเทอะทะบางครั้งอ่าเอาประมาณเท่านี้ก่อนเนาะ อ่า หมุนก่อน หมุนเทียบก่อนนะครับหมุนเทียบก่อน อ่าตัวนี้เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม เซตศูนย์ก่อน เสร็จแล้ว ล็อกเหมือนเดิมล็อกวงเวียนไว้เอาไปใส่ตัวนี้นะครับไปใส่ตัวนี้เทียบ เทียบ หมุนเหมือนกันนะครับหมุนเหมือนกันนี่ นะครับหมุนเหมือนกัน นะ ล็อกไว้เหมือนเดิมนะครับล็อกไว้ อ่ากลางออกมา อ่าเอาไว้จุดตรงปลายนะครับจุดปลาย หมุนคราวนี้ หมุนหมุนยาวเลยนะครับหมุนยาวเลยนะครับเนี่ย หมุนยาวเลยเซตศูนย์ อ่าเอาออกเอาออกมาเอาคราวนี้ ทำไงเขาบอกว่าสร้างมุมอะไรครับ A B C บวก E D F อันดับแรกก็ต้องสร้าง A B C ก่อนเนาะ A B C มันอยู่จุดไหน ก็ไป copy ดูเทียบมันนะครับเทียบมัน อ่า A B C อ่า ดูว่ามัน มันจะประมาณไหนนะครับประมาณไหน อ่าแล้วครูลองง้างดูนะครับง้างออกมาดู อ่าประมาณนี้ไหม อ่าประมาณนี้นะครับ นักเรียนก็ หมุนออกมา นี่หมุนออกมาเทียบ ใส่จุดนี้เหมือนกันนะครับนี่ นี่ หมุนเทียบออกมานะครับนี่นี่ หมุนเทียบออกมาตัวนี้คือมุม อะไรครับ A อ่า A B C นะครับเนี่ยมุม A B C อ่า อ่าหรือ อ่าลองใช้ตัวนี้ก็ได้ นี่ครับ อ่า อ่านะครับเนี่ย อ่าใช้ปากกาสีเทาก็ได้ เนี่ยตัวนี้คือ A B C นะครับเนี่ยที่เราก๊อปมาเอาคราวนี้มาดู อะไร อ่า E D F บ้าง E D F มาแล้วก็จะเทียบมานะครับเทียบ บวกเพิ่มไป นะครับเนี่ย นะครับ E D F เทียบมานะครับ อ่า ลองดู นะครับเอาเป็นสีเขียวก่อน สีเขียวเหมือนกัน ลองหมุนดูเป๊ะไหม เป๊ะนะครับเป๊ะ อ่าแล้วก็มาลากมาต่อตัวนี้นะ มาต่อยังจุดตัดของเราเนี่ย เนี่ย แล้วก็หมุน หมุนมานะครับปั๊บลงมาตัดที่จุดนี้นะครับเนี่ย ตัดที่จุดนี้ อ่าแล้วก็ใช้ไม้บรรทัดของเรานะครับ เอาเป็นสีน้ำเงินดีกว่าเนาะสีน้ำเงินสีเดียวกันกับฐาน อ่าหยิบไม้บรรทัดมานะครับ อ่าหมุน หมุนนะครับหมุน อ่าใช้สีน้ำเงิน ลากไปนะครับ อ่าได้ละ นะ จะเห็นว่าไง จะเห็นว่า <coughs> ด้านในมันเป็นมุมอะไร ด้านในมันก็คือโดยในคือมุม A B C ใช่ไหม ด้านนอกเป็น E D F ใช่ไหม แสดงว่าตัวนี้ก็คือ A B C บวก E D F นั่นเองนะครับเนี่ย อ่านะครับบวกกันแล้วเนี่ยมุมมันก็ใหญ่ขึ้นนะครับใหญ่ขึ้น อ่าคราวนี้มาดูลบมุม การลบมุมกันบ้างบวกมุมก็ยากละลบมุม ลบมุมมันก็หลักการเดียวกันกับบวกมุมนะครับ อ่ามันว่ามุม A B C ลบ E D F นะครับ A B C เป็นตัวตั้งนะครับลบด้วยมุม E D F นะครับ อ่าลากมาเหมือนกัน เซตบรรทัดที่ศูนย์นะครับศูนย์ อ่า อ่าหมุนก่อน นะครับศูนย์ ศูนย์นะครับเซต อ่าสักหกเซนนะครับหกเซน อ่า หกเซนติเมตรนะครับ อ่าปล่อยออกมา อันดับแรกเราสร้างตัวตั้งก่อนนะครับสร้างตัวตั้งก็คือ A B C ใช่ไหม ก็ copy มันมาเหมือนกันนะครับ อ่าใช้ วงเวียนนะครับเอาปากกาสีน้ำเงินเนาะสีน้ำเงินไอ้สีชมพูผิด อ่า copy มาก่อนเอาหมุนเซตศูนย์ก่อนนะครับเซตศูนย์ก่อน copy มานะครับ copy มา อ่าประมาณ ประมาณนี้ก่อนนะครับประมาณนี้ นะครับ <coughs> มาหมุนก่อนนะครับหมุน เอาปลายเหล็กไปยังจุดสุดท้ายนะครับ อ่าลากหมุน อ่าหมุนมาประมาณนี้นะครับ อ่า อ่าเซตศูนย์ก่อน นี่ โอเคไหม ครับโอเคไหม อ่าต่อไป นะครับต่อไป เอา copy ขนาดมุมก่อนนะครับเอาสีเขียวแล้วกันเนาะ อ่า copy มานะครับนี่ จุดนี้จิ้มลงไป หมุน ดูซิว่ามันประมาณไหน อ่าต้องเล็งตาต้องดีนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก๊อปมา มาวาง ตรงจุดนี้ ลากดินสอมาปั๊บ ปั๊บเนี่ย อ่า หมุนเซตศูนย์ อ่าเก็บไปไว้ นำไม้บรรทัดขึ้นมานะครับไม้บรรทัดขึ้นมา อ่า เอา ลากเส้น ลากเส้นอ่อนๆนะครับอ่อนที่สุดนะตัวนี้ไม่ใช่เส้นหลัก อ่าเป็นสีเทาก็แล้วกันนะครับเทาอ่อน เนาะ ศูนย์จากศูนย์ปั๊บมานี่เนี่ยเห็นไหม ตัวนี้คุณครูลากเส้นอ่อนนะครับเอาไม่เอาเส้นอ่อนก็ได้เอาเส้นหนากว่านี้ก็ได้ มันจะไม่เห็น นะครับมันจะไม่เห็น เอาเส้นเทาเนาะเส้นเทา เนี่ย อ่ะโอเคเนี่ย ตัวนี้คือมุม เอ บี ซี นะครับเนี่ยมุม เอ บี ซี นะครับ <coughs> นี่คือมุม เอ บี ซี นะ เอาคราวนี้ มันลบด้วยอะไร มันลบด้วย อี ดี เอฟ ก็ต้องสร้าง อี ดี เอฟ ใน เอ บี ซี นี้นะครับเอาไปสร้างเองจุด จุดปลายนะครับอ่ะหยิบวงเวียนขึ้นมานะครับ Copy ดูว่ามุม อี ดี เอฟ ประมาณไหน จิ้มลงไปนะครับจิ้มลงไป นะ นะครับ นะครับเนี่ย จิ้มลงไปนะครับ อ่า มาจิ้มตรงนี้นะครับเนี่ยจุดปลายของมันเนี่ยจุดตัดนะครับเนี่ย อ่าหมุน หมุนแล้วก็ขีดเส้น อ่า เอานี้เอาวงเวียนออกไป นะครับ เออมันถูกหรือเปล่าทำไมมัน เออ อ่าไม่เป็นไรประมาณนี้ นะครับ ใกล้เคียง เนาะ อ่าวงเวียนขึ้นมาเอาไม้บรรทัดขึ้นมานะครับขีดเส้นไป อ่า อ่านี่ อ่าใช้ ดินสอสีน้ำเงินครับขีดลงไป นะครับ เนี่ยขีดลงไปนะครับเนี่ยได้ละนะครับได้ละ มุมด้านในของมันมันจะเป็น <coughs> มันจะเป็นมุม อะไร อ่า A B C ลบด้วย E D F เนาะ ลบด้วย E D F อ่าเราก็เพื่อให้มันสวยงามก็ทำสัญลักษณ์ อ่า ทำสัญลักษณ์ ลบ ลบเป็นเส้นปะเนาะเส้นที่เราไม่เอา นะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็เส้นปะเอาไว้นะครับ เนี่ย เส้นที่เอาก็คือเส้นสีน้ำเงินเข้มนะครับสีน้ำเงินเข้มเนาะ เนี่ยเสร็จละตัวนี้คือการบวกลบมุมนะครับมาเสร็จละ นะ คนสร้างนี่แหละหลักการสร้างนะครับที่เหลือก็ลบออกบางอันเนี่ย ลบออกเพื่อความสวยงามนะครับ ไอ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเองนะครับแบบฝึกหัดทำเองดูนี่ตัวนี้แบบฝึกหัดลองทำเองดู เอาจงหากขอคอบวกงอชอจอก็สร้างเหมือนกัน สองจงหากขอคอลบงอจอชอนี่ก็ทำเหมือนกันนะครับเนี่ย เอาโอเควันนี้ พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ